วันนี้ค่ะเราจะพาไปเปิดจำนวนเงินที่ลิซ่าลลิษามโนบาลนะคะหรือว่าลิซ่าBLACKPINKค่ะจ่ายให้กับพ่อค้าแม่ค้าร้านอาหารร้านค้าแถวเยาวราชนะคะหลังจากที่มีการปิดถนนถ่ายทำ MV สามคืนติดค่ะแน่นอนก็ว่าลลิษามโนบาลนะคะหรือว่าสาวลิซ่าBLACKPINKค่ะมีการสร้างกระแสฮือฮาให้กับประเทศไทยอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่เธอเนี่ยปล่อยทีเซอร์เพลงใหม่เรียกน้ำย่อยให้กับแฟนๆออกมาค่ะงานนี้สาวลิซ่าเนี่ยโชว์ความเป็นไทยอีกครั้งด้วยการออกเหมือนว่ายกกองเนาะยกกองเนี่ยมาถ่ายทำ MV กันที่ประเทศไทยเลยใน MV เนี่ยจะเห็นถึงสองสถานที่ชื่อดังในกรุงเทพผู้ชมคะก็จะเป็นถนนเยาวราชแล้วก็ห้างบางลำพูหรือว่าห้างนิวเวิลด์นะคะซึ่งงานนี้เนี่ยเราจะเห็นถนนเยาวราชในคลิปดังกล่าวไร้ผู้คนเลยโดยลิซ่าและทีมงานค่ะปิดถนนถ่ายทำไปถึงสามวันสาม สามคืนคุณผู้ชมคะก็คือปิดถนนในช่วงเช้าๆนะคะแล้วแน่นอนว่าข่าวนี้ปิดเงียบไม่มีใครรู้มาก่อนล่าสุดสื่ออย่าง Pop Base ค่ะมีการออกมาเปิดเหมือนเปิดเป็นจำนวนเงินที่ลิซ่าเนี่ยจ่ายให้กับร้านค้าที่ถนนเยาวราชต้องมีการปิดถนนนะคะก็คนมันค่อนข้างจะพลุกพล่านเนี่ยก็เลยอยากจะใช้สถานที่แห่งเนี้ยแต่ต้องลงทุนเพื่อการถ่ายทำ MV โดยเฉพาะลิซ่าเนี่ยได้จ่ายให้กับพ่อค้าแม่ค้าแล้วก็ร้านค้าต่างๆเนี่ยรายละ สองหมื่น บาทนั่นเองค่ะ
ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟให้คุณทุกวัน อย่าลืมกดติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆ และสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ไทยนิวส์ค่ะ